ครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Mix Channel นะคะผมก็วันนี้นะครับมิกจะเดินทางไปเชียงใหม่
No creo que exista remedio ni cura para esta obsesión.
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะมิกจะทำเป็น vlog นะคะ กับการไปเที่ยวเชียงใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะทุกคนก็ตอนนี้เป็นเดือนธันวาแล้วนะคะ ก็แบบเกือบจะสิ้นปีแล้วเพิ่งจะได้มีโอกาสไปเที่ยวแบบใกล้ๆนะคะ ก็เลยจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับสำหรับ vlog ในครั้งนี้นะครับผม ครับทุกคนตอนนี้นะคะมิกก็อยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็คือด้านหลังขบวนที่เราจะขึ้นวันนี้ก็ขึ้นเป็นรถด่วนพิเศษนะครับ vlog นี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด subscribe ให้มิกหน่อยนะครับผมเป็นการเก็บภาพบรรยากาศเดี๋ยวเราเที่ยวไปด้วยกันนะครับทุกคนโอเค แล้วเจอกันที่เชียงใหม่ครับ คนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่เชียงใหม่แล้วนะครับ ลงรถก่อนมาดูกันนะคะว่า บรรยากาศภายนอกเป็นอย่างไร เชียงใหม่เชียงใจนะคะผม ก็ตอนนี้นะคะ อากาศก็เย็นๆนะคะ ผมรถอากาศเย็นสดชื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อติดตามกันเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอรถที่เราจองไว้นะครับผมเป็นรถแดง มาเชียงใหม่ต้องนั่งรถแดงเต้าอั้นนะเจ้า รถเรามาแล้วนะคะ สีสด แจ่มเวอร์ อันนี้คือผู้ร่วมเดินทางของเรานะ Say hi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 
อาหารมื้อแรกของพวกเราในจังหวัดเชียงใหม่ ก็คงหนีไม่พ้นข้าวมันไก่ มื้ออาหารง่ายๆที่หาได้ณตอนนั้น เพราะเนื่องจากร้านอาหารอื่นๆในเวลาเช้าขนาดนี้ยังไม่มีร้านไหนที่จะเปิดเลย เสร็จจากทานอาหารแล้ว ลองไปแวะสักการะไหว้พระกันสักหน่อย เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเดินทางมาเชียงใหม่ในครั้งนี้ หลังจากอิ่มท้องและอิ่มบุญ พวกเราก็พร้อมเดินทางกันต่อมุ่งหน้าสู่สวนพฤกษศาสตร์
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Canopy Walk นะฮะผม
ไม่ทำหน้างั้น ตอมตื่นยัง เย็นเย็น
อากาศเย็นๆมากเลยนะฮะ
ไม่ได้หนาวเยอะ
คนไม่ค่อยมีถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ
ฮะ
วิวสวยมากทุกคน อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่มิกมานะครับก็เป็นครั้งที่สอง
ทำไมอ่ะ ทำไมจะไปเรียนเหรอ
แต่ว่า
ตื่นทำไม เรียนออนไลน์
คนละ ฟิล เพราะว่าตอนนี้คนน้อยกว่านะครับ
No creo que exista remedio ni cura para esta obsesión.
หลังจากที่เราชมธรรมชาติบริเวณ Canopy Walk เสร็จแล้วนะครับ เราก็มูฟกันมาต่อที่ กลุ่มโรงเรือนกระจกนะครับ มาดู เหล่าพันไม้ เหล่าพืช เหล่าดอกไม้นานาชนิดบริเวณนี้นะคะ บอกเลยนะครับว่ามีพันไม้พันธุ์พืชเยอะมากๆเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ The Jungle ใช่ไหม
ใช่
Jungle นะคะ ก็ตอนนี้รอคิวเล่น
Jungle Coast
Jungle Coaster นะคะทุกคน ดูคิว คาดว่าจะได้เล่นในชาตินี้แน่นอน ครับทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาแวะทานข้าวนะครับ ทานข้าวเที่ยงที่บริเวณแถวไร่ดอกแสงตะวันนะฮะ หิวมากอยากไปกินข้าวกัน ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มูฟมาที่สวนดอกไม้บริเวณแถวดอยม่อนแจ่มนะคะผม นี่ดูบรรยากาศสวยมาก ตอนนี้แดดแรงมากนะคะ แต่ก็มีความเย็นๆอยู่ สวยมาก feel ดีเวอร์ นี่คือทางขึ้นที่พักนะคะ ทุกคนดูสิ โอ้ my god เจอแล้วม่อนหมอกฟ้า ในที่สุดเราก็มาถึง ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงที่พักแล้วม่อนหมอกฟ้านะฮะ วิวบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกัน นะครับผม เผื่อว่าใครอยากจะมาตามที่ม่อนหมอกฟ้านะฮะ ที่ม่อนแจ่ม นี่นะคะทุกคนถึงที่พักแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้
ฮะ ไม่มีแอร์ ฮะ ไม่มีแอร์มันคงหนาวแหละดีเราคงไม่ต้องเปิดแอร์
วิวสวยมากทุกคน หมอกจางๆ นี่นะคะ ตอนนี้เราพักกันสามคน เรามาเป็นกขคง พี่ฝนรีวิวห้องให้หน่อย
ฮะ
รีวิวห้องให้หน่อย ในห้องมีอะไรบ้างฮะ
ในห้องนะคะ มี มีที่นอนสามชุดค่ะ แล้วก็มีกาต้มน้ำ
กาต้มน้ำนะคะ
แล้วก็มีพัดลมค่ะ ห้องมันอากาศน่าจะหนาวไม่ต้องมีแอร์
แล้วก็มีแอร์ แล้วก็มี ตู้น้ำดื่ม แล้วก็ทิชชู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำกัน ห้องน้ำข้างหน้าจะเป็นซิงค์ แอนกระจก แล้วก็ภายในนะคะ มีชักโครก มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ ฝักบัวใดๆนะครับ ก็ ถือว่าถือว่าโอเคไหมพี่ชู
โอเคอยู่ เยอะ
ถือว่าโอเคไหมพี่ฝน
ฮะ
พี่ที่รักโอเคเปล่า
ก็ก็ได้อยู่วิวดีวิวดีค่ะให้อภัย
ทุกคน ม่อนหมอกฟ้านะครับที่ดอยม่อนแจ่ม ใครสนใจก็ลองมาจองกันได้นะฮะผม ค่ะทุกคนหลังจากทานข้าวเสร็จนะครับ ก็มาเดินย่อยนิดนึงนะครับผม โอ้บรรยากาศดีมาก อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศานะครับ ทุกคนดูพระจันทร์ดิ สวยเวอร์ อืม อันนี้เป็นเรนที่พักนะฮะ อาจจะมืดๆหน่อย แต่จริงๆมันสว่างนะ ดูพระจันทร์ดิ ว้าว เอา เอา เอา
อรุณสวัสดิ์มื้อเช้าที่ม่อนแจ่มนะครับ กับการรับประทานอาหารมื้อง่ายๆ ข้าวต้มแล้วก็โอวัลตินที่ทางที่พักได้จัดไว้ให้พวกเรานะครับ
ครับทุกคนตอนนี้นะคะก็ เตรียมตัวเช็คเอาท์นะคะผม ข้าวของอาหารการกินเพียบนะคะ หลังจากที่เราไปทานอาหารเช้าเสร็จก็กลับมาอาบน้ำตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วดูสิ สวยมาก บรรยากาศดีแดดเริ่มออกแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปเช็คเอาท์แล้วก็ move เข้าไปที่ในเมืองเชียงใหม่นะคะผมก็เย็นนี้ไปหาอะไรกินเอ่อเช็คเอาท์เข้าที่เช็คอินเข้าที่พักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป เลาะในตัวเมืองเชียงใหม่นะฮะ
หลังจากเช็คเอาท์เสร็จก็ได้เวลาที่เราต้องโบกมือ bye bye ม่อนแจ่ม ที่ให้เราได้มาพบกับประสบการณ์บรรยากาศการพักคืนบน ภูเขาที่โอบอ้อมไปด้วยบรรยากาศของธรรมชาติ แล้วมีโอกาสคงได้พบกันใหม่นะม่อนแจ่ม
No creo que exista remedio ni cura para esta obsesión.
ครับทุกคนตอนนี้นะครับมิกก็วาร์ปมาที่ไร่ชาลุงเดชนะฮะผมหลังจากที่เราออกมาจากม่อนแจ่มนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ไร่ชาแล้วเราก็จะมาทานอาหารเที่ยงกันที่นี่นะคะผม ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันอีกหนึ่งที่ก็คือสวนสนแม่แตง ครับทุกคนตอนนี้นะครับนี่ก็ถึงที่พักในตัวเมืองแล้วนะครับผมชื่อที่พักว่า Studio S นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูที่พักกันฮะซึ่งที่ที่มีพักเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโฮสเทลนะคะเป็นห้องรวมซึ่งข้อดีของมันก็คือถูกนะครับด้วยความที่เรามากันแบบเป็นกลุ่มใหญ่เนาะห้าคนอย่างเงี้ยเออการพักแบบเนี้ยมันก็จะช่วยประหยัดด้วยแล้วก็เราไม่ต้อง เราก็เหมาห้องห้องหนึ่งไปเลยนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันนะครับผม ครับทุกคน ตอนนี้นะคะเราออกมาเดินกันนะครับที่ถนนคนเดินท่าแพนะครับแล้วตอนนี้เราแวะมาที่
ไปวัดพระสิงห์ด้วยนะหนู ขอเชิญว่า
วัดเจดีย์หลวงนะฮะทุกคน มันเป็นบรรยากาศนี่เคยมาแล้วหลายครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนั้นคนเยอะมากตอนนี้คือไม่มีคนเลยเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศชมกันนะครับ มื้อ ดินเนอร์วันนี้นะคะเรามาอยู่กับ คิดถึงมากไม่เจอตั้งนานเลยนะคะคุณหนูนาสวยโสดสดใสน่ารัก ครับทุกคนตอนนี้เรา move มาที่ห้องพักแล้วนะคะผม ภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยพรุ่งนี้เดินทางกลับกรุงเทพแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่า วันนี้จะมีอะไรอีกไหม สำหรับคืนนี้ Good night ฮะบ๊ายบาย วันนี้ครับทุกคน ตอนนี้ตื่นแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไป อาบน้ำ เตรียมตัว แล้วก็เราจะกลับกรุงเทพกันนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ ก่อนไปที่ airport นะคะ หาอะไรกินกันก่อน นะครับผมว่าจะมีอะไรให้กินในช่วงเช้านี้หรือเปล่านะคะ เช้าวันจันทร์ของการทำงานที่เชียงใหม่รถเริ่มเยอะแล้ว ครับทุกคนตอนนี้นะคะมีก็ move มาที่สนามบินเชียงใหม่แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันแล้ว ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ตอนเครื่อง landing นะครับผม ทุกคนตอนนี้นะคะมีก็ถึงที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจบทริปนี้ที่เรียบร้อยขอบคุณผู้ร่วมเดินทางทุกท่านเลยจ้า จ้าจ้าจ้า เจอกันใหม่ใน vlog หน้าไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
No creo que exista remedio ni cura para esta obsesión.